สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะมาอัปเดตน้อยหน่าที่ยายเอาขวดมาห่อกันกระรอกนะคะ ถ้าเราไม่ทำวิธีนี้นะคะ เราไม่ได้กินค่ะ เพราะว่ากระรอกในสวนนี้เยอะมากค่ะ ลูกของเขาก็โตขึ้นเยอะแล้วนะคะ ลูกที่เรายังไม่ได้ห่อเขาก็โตขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เราก็ต้องห่อค่ะ ไม่งั้นกระรอกเอาไปกินก่อนนะคะ วันนี้ยายก็จะมาห่อน้อยหน่าเพิ่มนะคะ เตรียมขวดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขวดแล้วก็เจาะ รูเหมือนเดิมนะคะ เจาะแล้วเราก็ แหวก ไอ้ตรงข้างล่างนี้เราก็เจาะเวลาฝนตก น้ำเขาก็จะไม่ได้ขังในขวดนะคะ ถ้าเราไม่เจาะ น้อยหน่าของเราก็จะเน่าค่ะ เจาะเพื่อระบายน้ำนะคะ แล้วก็ตรงที่เรากรีดนี้เราก็เจาะรูเพื่อที่เราจะเอาขั้วน้อยหน่าใส่ทำเหมือนเดิมค่ะ น้อยหน่าแพงค่ะ เราต้องห่อไว้เรื่อยๆนะคะ โลละ70-80ค่ะ อันนี้คือน้อยหน่า เนื้อนะคะ ไม่ใช่น้อยหน่าหนัง จึ๊บ เอาบันไดมาปีนห่อค่ะ ห่อรอบสองนะคะ เพราะว่าลูกเล็กของเขาเริ่มโตแล้วเราก็ต้องห่อไว้ นี่ค่ะลูกนู้นค่ะ ดีมากเลย มีคนห่อให้เราก็จับกล้อง ไม่งั้นทำไม่ได้ค่ะคนเดียว โอ้กันกระรอก ไอ้กระรอกก็มาเอาไปกินไปหลายลูกแล้วนะคะ ที่ลูกที่เราไม่ได้ห่อเขาก็มาเก็บไปกินแล้วค่ะ ห่อน้อยหน่ารอบสองก็ได้เยอะแล้วนะคะ เราต้องห่อเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าน้อยหน่าของเรา ลูกเล็กของเขานะคะ เขาก็จะโตมาเรื่อยๆ เราก็ต้องหาขวดมาห่อไว้เรื่อยๆนะคะ ลูกไหนเราไม่ได้ห่อ เราก็จะไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าโดนกระรอกเอาไปกินก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ